อีซีเฟียนะคะทุกคนซึ่งก็ต้องตั้งกล้องนะคะ เอาไหมค่ะพี่น้องเอาไหมค่ะพี่น้อง รอบแรกนี่ฉันเบิ่งแบบฉันดูเกรงๆอ่ะแกพอปรับแครอทก่อนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอีซีเฟียนะคะ ซึ่งเราได้ทำการรีวิวไปแล้วในช่อง TikTok ของเรานะคะ มาลองชิมกันเลย
Isifia is Russia dessert นะคะ มันเป็นขนมของประเทศรัสเซียแล้วก็ทุก
คน นี่หน้าตา อย่าให้ดูนะคะ เราจะเอาน้องวางไว้ตรงนี้ หุยอีดอกคือกลิ่นแอปเปิลลอยมาเลยอ่ะแม่ มันแบบ กลิ่นแอปเปิลลอยมาเลยอ่ะหญิงเราก็จะแบบเอ้ number one แค่ นะคะ น้องทำมาจากแอปเปิลนะคะทำมาจาก แอปเปิลนะคะ ทุกคนแล้วก็มาจากน้ำตาลกับไข่ขาวนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่มาจากสามีฉัน ซึ่งเป็นข้อมูลที่อาจจะถูกต้องแล้วก็อาจจะไม่ถูกต้องแล้วก็ทำไมพี่ไม่หาใน Google คะเพราะว่า พี่ขี้คร้านค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินให้ทุกคนดูเลยนะคะ กล้องดีเหรอวะ มันก็เปรี้ยวๆทุกคนเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ น้ำไม่ใช่ปะ ก็แต่ มันก็ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะพี่น้องแต่ว่าผัวฉันนี่มักหลายมือใดบ่ได้ซื้อขนมอันนี้เขาบานเด้อ อุเบกขาสาธุมันสินอนบ่หลับดีมากนี่มันมักหลายขนมอันนี้แต่ว่าฉันกินบ่ได้อีหลีสาวมันหวานแห้ง เดี๋ยวเรามาดูขนมชิ้นต่อไปเลยนะคะ ว่าจะคืออะไรนี่ชิ้น ตอแหลมากเลยอะมือ อันแรกยังกินไม่หมดเลยอ่ะคืออันแรกฉันก็ยังกินไม่หมดเลยนะคะทุกคน นั่นก็คือคุกกี้รัสเซีย นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าคุกกี้รัสเซียเนี่ยเขาอร่อยนะเขาอร่อยไหมเขาอร่อยมาก แต่ว่าเขาต้องกินกับนมนะคะ ทุกคน นะ ซึ่งฉันก็ขี้เกียจเดินไปชงนมไงฉันจะลองเคาะให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวฉันจะกินให้ดูเลยนะ มันก็จะเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่ามันอร่อยมากนะคะ อร่อยนะ อร่อยอยู่ นะคะพอพักก่อน ไม่ยังหรอกพี่น้อง กินหวานแล้วแม่ไม่ดีนะคะ นะคะ วันนี้เราก็มาโชว์แค่2ตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องขาซึ่งอยากจะบอกว่าไม่ได้ถ่าย YouTube นานแล้วเวลากล้องสดมันต้องมองกล้องตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันออกจอใช่ไหมเวลาเรามองอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่การมองคนดูหรือว่าเราต้องมองอย่างนี้วะ เอ้ากูต้องมองยังไงสรุปที่คือกูมองผิดมาตลอดเหรอ นะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้จีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของจีนะคะ ช่อง Gigi Garlic แล้วก็จีจี้ป่นไข่ใน YouTube นะคะ อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องป้องไปขอบคุณค่ะ กราบค่ะ บ๊ายบาย